สำหรับชาวราศีเมถุนนะครับแหม ก็ต้องบอกงี้นะเดือนนี้คุณเองเนี่ยนะมีโอกาสได้โชคได้ลาภนะบางคนบอกโหจารย์ได้ไพ่ The Tower เนี่ยมันจะได้โชคลาภได้ไงแม่ตอนแรกก็คิดอย่างนั้นนะครับไพ่ออกมานะพอ The Sun มันออกมาเท่านั้นแหละแม่ผมก็มองว่าเฮ้ยมันยังมีหวังชีวิตนี้มันยังมีหวังอย่าไปสิ้นหวังนะครับเขาบอกว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยนะคิดจะทำอะไรเนี่ยนะครับแหมเขาบอกว่ามีโอกาสที่ประสบความสำเร็จนะครับแม้แต่ในเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับนะเขาบอกว่าถ้าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยเขาบอกว่าแนะนำให้คุณเองเนี่ยนะ ลองเล่นเลขที่เกี่ยวกับเนี่ยวัดโบราณนะสถานที่โบราณนะครับนะอ่านะครับไพ่ห้าถ้วยนี่เขาบอกว่าแหมต่อให้ได้เนี่ยได้รางวีรางวัลเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มากสมใจอยากคุณสักเท่าไหร่นะครับอ่ะอีกทิศทางหนึ่งเขาบอกว่าอะไรที่เกี่ยวกับน้ำเนี่ยนะมักจะนำโชคนำลาภมาให้กับชาวราศีเมถุนเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับนะอ่าบางคนบอกน้ำนี่ยังไงเนี่ยอาจารย์นะนะโอ้ขันน้ำมนต์บ้างอะไรบ้างนะก็นะดูกันไปนะครับมีโอกาสนำโชคนำลาภมาให้นะครับอ่าไปกันต่อนะครับช่วงครึ่งเดือนหลังของชาวราศีเมถุนนะครับเขาบอกว่าแหมคุณเองเนี่ยนะ คนในที่ทำงานเนี่ยมักจะนำโชคนำลาภมาให้คุณนะครับเขาบอกว่ามากน้อยขนาดไหนเนี่ยไม่แน่ใจนะเออเขาบอกว่าคุณเองเนี่ย ขอให้ชิวๆไว้นะเออทำใจให้สบายๆนะโชคลาภมักมาจากตรงจุดนั้นนะครับเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็เลขในที่ทำงานแหละนะครับนะใครอยากหาอะไรทำเพิ่มนะธุรกิจเพิ่มเขาบอกว่าครึ่งเดือนหลังนี่เหนื่อยหน่อยนะครับนะเหนื่อยหน่อยแต่เขาบอกทำใจให้สบายๆนะครับถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของชาวเมถุนนะครับสำหรับโชคลาภในเดือนธันวานั้นตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปนะครับเขาบอกว่าถ้าอยากจะซื้อล็อตเตอรี่แนะนำให้ซื้อกับผู้หญิงนะครับนะผิวคล้ำๆหน่อยนำโชคลาภมาให้คุณนะครับอ่ะขอให้เฮงๆรวยๆรับปีใหม่นะครับ